การทด เดี๋ยวเดี๋ยว การทดสอบเหยื่อใต้น้ำ รอก RYOBI คัน Berkley คัน Berkley นี่แล้วก็ นี่ครับเป็นเหยื่อใต้น้ำครับ เรื่องเลยตอนนี้ ตอนนี้ ปลากำลังจับเหยื่อแล้วครับโอ้ยดึงแรงมากครับ ตัวใหญ่มากครับ
ไม่เห็นเลยไหม
ตัวใหญ่มากครับ ปลากำลังกินเหยื่ออยู่ เปิดเลนตะกี้ มันสะบัดติดติดแน่นอนเลยนี่ โอ้แล้วครับตอนนี้หนึ่งตัว กำลังกินเหยื่อครับเป็นเหยื่อของลาพาร่าและเทเลียนไม่โอ้ยกระโดดได้สวยงามมากครับ <laughs> ลากขึ้นมาอย่างช้าๆขึ้นมาอย่างช้าๆครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้โห คลาสสิกเลย จ้ะ ที่เล็กลงกินเลยนะ คลาสสิก แน่ ชัดเลย YouTube YouTube
ร่วงไปมันใต้ติดไม้เนี่ย
นะ
เพราะว่ามันไม่
อ๋อ
ไม่เห็นแสงมันบัง
มัน มันไม่ยินใช่ไหมเสียงบังใช่ไหม
อืม
YouTube YouTube ครับ หันปลาช่อน หนึ่งตัว เหยื่อเป็นของลาพาร่าครับ คันเบ็ดเป็นของ Berkley cherrywood และต่อมาก็คือ รอก RYOBI FOKAMO ดูครับ